ย้อนสองประเด็นดราม่าใหญ่ฟิล์มรัฐภูมิที่คนไทยทั้งประเทศจำไม่ลืม เส้นทางชีวิตของฟิล์มรัฐภูมิ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีทั้งความสำเร็จ และความล้มเหลวที่มีผลกระทบอย่างหนักต่อชื่อเสียงของเขาในวงการบันเทิง และการเมือง โดยเฉพาะสองดราม่าหนักๆ ที่คนจำกันได้ดี คือเรื่องเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม และกรณีข่าวทำดาราท้อง ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเขา หนึ่ง ดราม่า เสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วฟิล์มรัฐภูมิถูกเกี่ยวข้องกับเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม เซียนพระเครื่องชื่อดังนั้น ซึ่งมีข่าวว่าเสี่ยอู๊ดได้ให้การช่วยเหลือครอบครัวของฟิล์ม ทั้งบ้านรถ และเงินจำนวนมาก นับ สิบ ล้านบาท ในตอนแรกฟิล์มออกมาปฏิเสธแต่ในภายหลังเขายอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ก่อนที่เสี่ยอู๊ดจะจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายในโรงแรมแห่งหนึ่ง เรื่องนี้สร้างความขัดแย้งและประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคม สอง ดราม่า ทำดาราท้อง อีกหนึ่งข่าวที่กระทบชีวิตฟิล์มหนัก คือกรณีข่าวลือเกี่ยวกับการทำดาราห้อง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่เขามีชื่อเสียงสูงสุดในวงการบันเทิง ข่าวนี้ทำให้เขาถูกโจมตีอย่างรุนแรง จนเขาถึงขั้นทานยานอนหลับเกินขนาดจนเป็นข่าวดัง แต่หลังจากการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วก็พบว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง ฟิล์มจึงออกมาแถลงข่าวเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยและปกป้องตัวเองจากข่าวลือที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ ฟิล์มตัดสินใจบวชและไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เพื่อค้นหาความสงบและห่างไกลจากความวุ่นวายของวงการบันเทิง สาม คลิปเสียงและข่าวล่าสุด ล่าสุด ฟิล์มรัฐภูมิถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากมีคลิปเสียงหลุดที่อ้างว่าเขาไปพูดคุยกับบอสปัน เจ้าของบริษัทดีไอคอน เพื่อเรียกร้องเงินจำนวน ยี่สิบ ล้าน ซึ่งเป็นข่าวที่ถูกพูดในรายการ โหนกระแส โดยมีการอ้างถึงชื่อ หนุ่มกรรชัย ซึ่งเป็นการสร้างความขัดแย้งในสื่อ หลังจากนั้นโฆษกของพรรคพลังประชารัฐได้ออกออกแกลงข่าวทันทีว่า ฟิล์มไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐมานานแล้ว